เซอร์เซอร์แต่โดนใจเปิดหกดาราชายไว้ผมยาวมัดใจสาวทั้งประเทศ เหล่าดาราหนุ่มๆผมสั้นๆที่ได้ใจสาวไปก็เยอะแล้ว แต่เหล่าหนุ่มมาเซอร์ผมยาวก็มัดใจสาวได้ไม่น้อยเช่นเดียวกัน แต่งานนี้เหล่าดาราชายที่ไว้ผมยาวจะมีใครกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ หก อนนท์ชินพิราช นายแบบผมยาวหน้าสวยคนนี้ที่ก็มีเสน่ห์ไม่เบาเลยทีเดียว แม้จะมีผลงานเดินแบบ ถ่ายแบบที่ได้แต่งตัวแนวยูนิเซ็กซ์ซะส่วนใหญ่ แต่สไตล์การแต่งตัวในชีวิตประจำวันกลับดูเท่และออกเซอร์นิดๆ แถมรูปร่างก็ดูฟิตได้ใจแบบสุดๆ นับได้ว่าเป็นนายแบบมาเซอร์อนาคตไกลที่น่าจับตามองอีกคนเลยก็ว่าได้ อันดับ ห้า แวนชนินทร์หนุ่มมาเซอร์คนนี้ที่มีดีกรีเป็นถึงพระเอกเลยทีเดียว โดยมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง สองห้าสามแปด เอาเธอมาจีบ ซึ่งสไตล์ที่เห็นในหนังกับภาพในชีวิตจริงของเขา ก็เซอร์และเท่แบบนั้นเลย แถมพอไว้หนวดแบบนี้ด้วยแล้ว ก็ยิ่งดูฮอตแบบสุดๆ เป็นขวัญใจของสาวๆไม่น้อย แถมยังเป็นหนุ่มหล่อที่น่าจับตามองอย่างมากอีกด้วย อันดับ สี่ โบ๊ทนิธิต หากเอ่ยถึงหนุ่มผมยาว มาเซอร์ แถมหน้าหล่อระดับพระเอก คงจะขาดหนุ่มโบ๊ทนิธิตไปไม่ได้ ด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดูโดดเด่น แม้จะเซอร์ไปนิด ตามแบบฉบับนักดนตรี แต่เขาคนนี้ก็ยังฮอตและมีงานเดินแบบ งานแสดงมาให้สาวๆนั้นได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ หรือถ้าใครชอบเขาในมาดนักดนตรี ก็ตามไปเชียร์มือเบสคนนี้ได้ทุกที่ที่มีการแสดงคอนเสิร์ตกันได้เลย อันดับ สาม ไอซ์พานุวัฒน์หนุ่มมาเซอร์คนนี้ที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่ไฟแรง โดยความที่หน้าตาน่ารัก บวกกับทรงผมยาวๆ และการแต่งตัวแบบเซอร์ๆ จึงทำให้ได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเรื่องแรก อย่างเรื่องวาสนารัก และทำให้สาวๆนั้นพากันติดตาม และสมัครเป็นแฟนคลับกันไม่น้อยเลยทีเดียว และบอกได้เลยว่าตอนนี้หนุ่มไอซ์ก็ถูกจับตามองอย่างมาก และพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหนุ่มไอซ์นั้นจะได้กลายเป็นพระเอกที่ต้องปังมากๆในอีกไม่นานนี้อย่างแน่นอน อันดับ สอง ตอซินะ อดีตนักแสดงวัยรุ่นหน้าใสอย่างตอซินะ ที่เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวว่ากลับมาคบกับนางเอกสาวอย่างพีคภัทรศยา ซึ่งหนุ่มตอซินะนั้นก็เปลี่ยนลุคมาได้อยู่พักหนึ่งแล้ว ด้วยการเป็นหนุ่มมาเซอร์ ผมยาว ซึ่งบอกเลยว่าลุคนี้นั้นมีเสน่ห์มากๆ จนใครเห็นก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าหนุ่มตอนนั้นเหมาะกับการเป็นพระเอกสายตีอย่างมากเลยละจ้า อันดับหนึ่ง แน็กชาลี สำหรับหนุ่มมาเซอร์คนนี้หลายๆคนก็คงรู้จักกันดีจากชื่อแน็กแฟนฉัน ที่แม้ว่าหน้าตาและทรงผมของเขานั้นจะต่างจากภาพเด็กน้อยวัยใสที่เราเคยเห็นจากในหนัง แต่ความมาเซอร์และผมยาวแบบนี้แหละที่ถูกใจสาวๆเป็นที่สุด อีกทั้งหนุ่มแน็กยังเป็นคนที่รักสัตว์เลี้ยงดูสัตว์ทุกชนิดที่ผ่านเข้ามาในบ้านเลยก็ว่าได้ เลยทำให้เขานั้นได้ใจสาวเล็กสาวใหญ่ไปแบบเต็มๆ แถมยังคงคาแรคเตอร์ขี้เล่นที่เพิ่มเสน่ห์ให้กับหนุ่มแน็กไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว